chada chalida กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะมากับเพื่อนๆนะคะทะดา
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกุ๊กนะคะในช่อง chada chalida วันนี้นะคะกูจะพาไปราชบุรีนะคะ เป็นการรวมตัวกันของหกคนนะคะ ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาที่เราไม่ได้เจอกันเลยนะคะ อันนี้ เป็นรอบแรกที่เราจะได้รวมตัวกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้กุ๊กอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้ามารอเพื่อนนะคะ ว่าเดี๋ยวเพื่อนจะมารับแล้วก็ไปลาดลีกันนะคะ ไปดูกันค่ะ
ออกเดินทางกันเลยค่ะ ที่แรกที่เราจะแวะนั่นก็คือหมู่บ้านมอญห้วยน้ำใสนะคะ
ใช่ส่งให้เพื่อนด้วย ทำอะไร ซื้ออากาศเหรอ อันนี้คืออะไรอะคะ ลมลม โฮมสเตย์
ในส่วนของหมู่บ้านมอญห้วยน้ำใสนะคะ อยู่อยู่ติดกับชายแดนพม่าเลยค่ะ เข้ามาค่อนข้างลึกนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีสัญญาณค่ะ เป็นป่าทั้งนั้นเลย นี่นะคะ น้องแมวน่ารักมาก ทางเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ ค่อนข้างชันค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะไม่อยากเดินนะคะ สามารถนั่งรถสามล้อได้นะคะ ที่หมู่บ้านมีบริการค่ะ แนะนำให้นั่งไปแล้วก็ค่อยเดินลงมานะคะ จะได้ไม่เหนื่อย ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือกำแพงต้นไผ่นี้ค่ะ ให้ความรู้สึกแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ใครมาก็ต้องถ่ายรูปกับมุมนี้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีเด็กๆน้อยๆมาแต่งตัวเป็นชาวเขาเป็นแต่งตัวพื้นบ้านของที่นี่นะคะ
อ่า
มาให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ และนี่ก็คือคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่น่ารักมาก
เออ เขาขายอะไรนะกาแฟ
แต่ว่าเราจะไปดูของทานเล่นกันก่อนนะคะ
อ๋อเหรอไม่มีของแบบว่า เป็นมือมือเหรอ มีแต่กาแฟเหรอ
ทุกคนเนี่ยไฮไลท์เลยนะ อร่อยมาก เป็นโดนัทมอญค่ะ แถมราคานะคะยังสบายกระเป๋ามาก ไม้ละสิบบาทเท่านั้นค่ะ นอกจากพวกโดนัทแล้วนะคะ ก็จะมีพวกข้าวโพดต้ม มีมัน มีขนมจีนมอญนะคะ จะเป็นขนมจีนใส่หยวกกล้วยค่ะ แกงฮังเล แล้วก็จะ มีพวกกะเพราไก่นะคะ สำหรับคนที่ไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆนะ ก็จะมีผัดไทย อันนี้ก็คือเหมือนผัดไทยป้าแจ๋วแถวบ้านเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมียำผักกูดนะคะ ผักกูดสดมาก สิ่งแรกที่เราอยากกินก็คือโดนัทมอญค่ะ อยากรู้ว่ามันแตกต่างยังไงนะคะ ก็เลยลองสั่งดูนะคะ ตัวโดนัทนะคะ เหมือนโมจิทอดค่ะ มีความกรอบๆแล้วก็นุ่มๆนะคะ มีความหนึบๆเหมือนโมจิค่ะ ราดกับ น้ำผึ้งนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำผึ้งหรือเปล่า แต่ว่ามันมีความหอมๆหวานๆนะคะ นอกนั้นนะคะก็ยังจะมี เป็นขนมมอญต่างๆนะคะ แต่ว่ากุ๊กกินแล้วรู้สึกว่าชอบ โดนัทมอญที่สุดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมานะคะ อยากให้มาลองชิมมากๆเลยค่ะ และเราก็ไปต่อกันด้วยขนมจีนมอญนะคะ เป็นขนมจีนที่ใส่หยวกกล้วยกับปลาค่ะ ทานคู่กับกระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียวหอมมาก ปรุงรสด้วยพริกป่นนิดหน่อยค่ะ นี่แม่ค้าก็จะตักให้แบบนี้เลยนะคะ ถ้วยนี้ สี่สิบ บาทค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีพวกส้มตำค่ะ เป็นสเต็กก็มีนะคะ แล้วก็ของฝากต่างๆค่ะ นี่ข้าวไข่เจียวก็มีนะคะ และอันนี้อร่อยมาก มันเป็นไส้อั่วหลามนะคะ แล้วก็มีห่อหมกต่างๆนะคะ อยู่ในกระบอกไม้ไผ่อร่อยมาก และก็ได้กินกับบรรยากาศนี้เลย มันดีมากๆค่ะ และนี่นะคะคืออาหารที่เราสั่งมาทั้งหมดค่ะ ยำผักกูดอร่อยมาก และอันนี้ก็แนะนำนะคะ ได้เวลากินแล้วค่ะ ก็สั่งหลายๆอย่างนะคะ มาจอยๆกันค่ะ ได้ชิมอะไรใหม่ๆนะคะ และนี่นะคะคือไฮไลท์ของเราค่ะ โดนัทมอญ มันหนึบหนับดีต่อใจมากค่ะ อร่อยจนออกหน้าออกตาเลย แล้วเราก็มาต่อที่คาเฟ่นะคะ บรรยากาศดีไม่ไหว ถ่ายรูปสักสองสามช็อตนะคะ วันที่กุ๊กมานะคะ ฝนตกค่ะน้ำก็เลยค่อนข้างขุ่นนะคะ ไม่ใสมาก และเราก็ไปเจอเพื่อนๆที่เหลือกันที่ที่พักเลยค่ะ วันนี้เราพักติดริมทานเลยนะคะ แต่ว่าฝนมันตกทั้งวันค่ะ น้ำเป็นสี น้ำตาลเหมือนจะเป็นน้ำป่าเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้เล่นน้ำนะคะ ปกติน้ำตรงนี้ใสมาก อยู่แค่หัวเข่าเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาทำ หม่าล่านะคะ เสียบไม้วันนี้เราจะทำหม่าล่า ทำน้ำตก ทำเนื้อย่าง และก็เป็นหมูกระทะจ้า หมูกระทะนะคะ สามารถสั่งได้จากที่พักได้เลยค่ะ เขามีชุดขายนะคะ แต่ถ้าใครไม่กินนะคะ สามารถ ซื้อของเข้ามาทำได้ค่ะ เบิกอุปกรณ์กระทะหม้อไหอะไรของที่ที่พักได้เลยนะคะ ไม่เสียตังค่ะ และนี่นะคะคือเนื้อย่างของเรามันน่ากินมาก แถมอร่อยมากด้วย เพราะว่ากุ๊กหมักเอง นี่หน้าตาสุดยอด หม่าล่านะคะ แม่ทำน้ำหม่าล่าเอง น่ากินมาก และนี่นะคะในส่วนของหมูกระทะค่ะ
ฝนตกทั้งวันนะคะ
Morning เช้าวันใหม่ค่ะ
ใกล้ลำธาร
มาพร้อมกับหมอกนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ และนี่
บรรยากาศดีมากๆเลย
แม่น้ำริมธารของเรา ตื่นเช้ามานะคะ เราก็มากินมาม่าค่ะ เอาเนื้อที่เหลือเมื่อคืนนะคะ ใส่กับเต้าหู้ไข่มันอร่อยมาก กินกับบรรยากาศนี้นะคะ ฟินสุดๆเลยค่ะ
และนี่นะคะคือทริปที่ราชบุรีของเรานะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
และนี่นะคะคือที่พักที่กุ๊กนอนคืนนี้นะคะ ห้องใหม่มาก แอร์เย็นมาก สะดวกสบายค่ะ มีที่พักให้เลือกหลายแบบนะคะ แบบทั้งเป็นหลังแล้วก็กุ๊กมาหลายคนนะคะ ก็จะเอาเป็นห้องติดๆกันนะคะ หรือว่าใครจะนอนแปดคนเป็นหลังใหญ่บ้านรวมก็ได้นะคะ แถมที่นี่นะคะ เจ้าของน่ารักพนักงานน่ารักค่ะ บริการดีนะคะ นี่เดินไปไม่ไกลก็จะถึงลำธารนะคะ นี่คือบ้านหลังใหญ่พักได้แปดคนค่ะ ก็จะเจอลำธารเลย แนะนำให้มาหน้าที่ไม่มีฝนนะคะ น้ำจะได้ใสแล้วก็ได้เล่นน้ำได้ค่ะ แต่นี่กุ๊กมาดูสิ น้ำมันขุ่นมาก เหมือนว่าจะมีน้ำป่าเลยค่ะ อุทยานเตือนด้วยนะคะ ก็เลยไม่กล้าเล่นค่ะ นี่